Hi สวัสดีครับ สวัสดีตอน เที่ยงครึ่งนะฮะ Good afternoon everyone <laughs> เอ้า สวัสดีครับ Royal สวัสดีครับผมกินอะไร กินเค้กครับพี่ ออกกำลังกายแล้วกินได้ครับ สวัสดีครับ ทำอะไรกันอยู่ครับตอนเที่ยง เที่ยงครึ่งนี้ กินข้าวเสร็จยัง บรรยากาศน่านอนมากเลยนะครับ ทานอะไร โอ้ สวัสดีพี่ไอซ์เห็นพี่ไอซ์เข้ามา กินเค้กครับพี่กำลัง ได้ของเนี่ยเข้ามา Merry Christmas นะครับผมจากร้าน High Dessert นะครับผมเขาให้มาหลายอันเลยอะแต่อันเนี้ย กินไปครึ่งหนึ่งแล้วอร่อยมากเลย วันๆมีแต่เรื่องกินในอ้วนพี่โต้ง ก็เรา ถนัดกินครับผม อย่างอื่นก็ถนัดครับพี่ ได้ทุกทางฮะ สวัสดีครับก็ไม่มีอะไรวันนี้จะ ดูเกมล่าทรชนพี่หมากหล่อมากขอบคุณมากนะครับผมก็ นี่แหละวันนี้จะมา เล่นเกมกันดีกว่าเพื่อที่จะ แจกของรางวัลอ่าใครได้ติดตามเกมล่าทรชนบ้างครับ เกมล่าทรชนไหนใครดูขอขออะไรได้บ้างเนี่ย ขอหัวใจหน่อย พี่หมีกลับมานวดหนักเลยใช่พี่ เรื่องมันเกิดขึ้นเยอะมากเลยอะ ไว้ผมจะมาเล่าให้ฟัง พี่แบบ โอ้โหโอ้โหอะ สุดๆ วันที่ยี่สิบวันเกิดฉันเลี้ยงข้าวเลยพี่โต้งอยากกินอะไร ครับ โอเค เออเรามาพูดเรื่องเกมล่าทรชนกันดีกว่านะครับผมก็วันนี้ตั้งใจจะมาไลฟ์บอกว่า มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกนะครับเรามีเสื้อ เกมล่าทรชน นี่ มาแจกสำหรับแฟนๆละครนะครับ <laughs> รอติดตาม YouTube พี่หมากนะได้เลยขอบคุณมากเลยครับก็เอ่อ อี พี เอ่อล่าสุดวันนี้นะครับหนึ่งทุ่มก็ไปดูผมทำอาหารกันแล้วกันนะ <coughs> อืมไปดูผมทำอาหารแบบ ใช้เสียงให้เบาที่สุดนะครับก็เหมือนโดนแกล้งอ่ะ คนทำอาหารบ้าอะไรทำไมต้องแบบเงียบทำไมต้องแบบห้ามเสียงดังอะไรเงี้ย แม้แต่หั่น กะหล่ำปี ก็ดังแล้วเกินนะฮะ โอเค อยากได้เสื้อค่ะเอาละวันนี้นะครับผมมีเกมก็คือ เกมคือง่ายมากครับสำหรับใครที่ติดตามละคร เอ่อเกมล่าทรชน อยู่แล้วนะฮะ วันนี้ ชอบรอยสักพี่หมากเดี๋ยวก่อน เพิ่งฝันถึงพี่หมากตื่นมาไลฟ์โอ้โอ้ครับครับเพิ่งตื่นเหรอเนี่ย นี่เที่ยงครึ่งแล้วนะ <laughs> ครับผมก็จะบอกว่า คืนนี้นะครับสองทุ่มครึ่งเปิดช่องสามสิบสามนะครับใครที่ ดูละครนะครับผมก็ ถ่าย เขาเรียกว่าอะไร ถ่ายรูปก็ได้ ถ่ายรูปสารวัตรนนท์ แล้วแท็กมา ใน ไอ จี ผมแค่นี้เอง แจกเลยเอาไหม แค่นี้เลย นะครับก็เป็นเกมที่ง่ายมากนะครับเอาแค่สารวัตรนนท์นะนึกออกไหม สารวัตรนนท์โผล่มาปุ๊บถ่ายเลยแล้วก็แท็กมาแล้วผมจะสุ่ม เลือก เอ่อผู้โชคดีนะครับแล้วก็รับเสื้อตัวนี้ไป เกมล่าทรชนนะครับ โอเคนี่บอกกติกาไปแล้วนะเดี๋ยว save ไว้ให้ให้ให้ save save ไว้ก็ได้ นะเผื่อแบบบ่ายๆเดี๋ยวคนก็มากดมาดูเพิ่มนะครับผม โอเค We love you Mark thank you thank you so much พี่คิมไปไหนพี่คิมเอ่อไปเวิร์กช็อปครับวันนี้ไป แต่ว่าตอนนี้ก็เสร็จแล้วล่ะแล้วก็หนีเราไปเที่ยวแล้วล่ะ ทิ้งเราไว้คนเดียวก็เลย ต้องมา พูดคุยกับทุกคนในวันนี้นะจากสปป.ลาวสวัสดีครับ อยากไปลาวครับ โอเคมีอะไรถามไหมวันนี้ โหเมื่อคืนสงสารเจนนารีนะ โดนจับตัวไปอีกแล้ว โดนจับตัวไป โหคืนนี้หนักอีก Fitting ใต้เงาตะวันวันไหนคะเร็วๆนี้ครับผม อินโดนีเซีย fitting ใต้เงาตะวันเมื่อไหร่ก็เร็วๆนี้แหละก็ เรามีเขาเรียกว่าอะไรวัน เอ่อคิวนะครับไป read through บทนะครับ กับทีมงานนะครับ แล้วก็อาจจะกับนักแสดงนะฮะ ใกล้มากๆแล้วแหละ ใต้เงาตะวัน ตอนไม้กระแทกหัวสมจริงมากคือสมจริงคือหน้ามึนใช่ไหม แต่ซีนนั้นจะสวยนะแบบ ระเบิดสวยเชียว ใกล้มาก เสียวมากเลยครับ <laughs> You know me I don't know you Who are you มารีลุต แต่งตัวหล่อๆเลยนะวันนี้เหรอตาซี่เออจะบอกว่าวันนี้เราเราก็ มีโอกาสได้ไปเจอ แฟนคลับนะครับวันนี้มีอีเวนต์นะครับที่ ที่ไหนวะ ลาดกระบัง <laughs> ลาดกระบังนะครับ อ่าไปเจอกันได้นะครับหนึ่งทุ่มวันนี้มีโชว์นะครับพี่หมากตื่นกี่โมงเห็นว่าตื่นเช้าตลอดเลยก็ ก็ไม่เช้านะครับเจ็ดโมงครึ่งแปดโมง อะไรเงี้ย ก็ ติด ติดกาแฟครับตื่นมาดริฟกาแฟ ยู ซี ซี ครับ อ่าเอาละตัสซี่ไปไหมเนี่ยฮะ รักพี่หมากขอบคุณครับ ตอนนี้ดูย้อนหลังอยู่เลยค่ะอ่าไปปีนเขาโมโกจูสนุกไหมคะ โอ้โห Hello from Wakanda เลยเหรอเฮ้ย บ้าบอน่ะ เฮ้ยเอ่อไอสิดีแล้วที่ คุณไม่ได้ไปนะฮะ ดีเลยอะ ไม่น่าถึงอะ <laughs> สนุกมากเลยครับโมโกจูครับอยากจะเล่าให้ฟังนะแต่ว่าไปรอเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังใน YouTube ของผมดีกว่านะครับก็เพราะว่า มันยาวมากแน่นอนว่าเอ่อมีทีมตากล้องไปนะครับต้องแบกขากล้องต้องแบกกล้องกันขึ้นไปนะครับแบกตัวเองยังไม่พอแบกกล้องไปอีก กล้องยังไม่พอนะครับ แบกทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องใช้ไปกันเองครับผม อ่ะเล่าว่าแบบเนี้ย ไม่มีลูกหาบ โอ้ คิดแล้วก็ คิดถึงเจ้าหน้าที่คิดถึงเพื่อนๆทีมงานที่ไปด้วยนะครับผม โหมีเรื่องเกิดขึ้นมากมายบนเขาครับก็เตรียมรอดูแล้วกัน รอดูแล้วกันใน YouTube Landmark นะครับ I like is forever sunshine drama I like forever sunshine drama oh thank you so much เข้าป่าก็ยังหลอกกลับมาโอ้ย แผลเต็มตัวเลยครับทั้ง ไม้ไผ่บาดทั้งแมลง กัด โอ้โห แต่นะประสบการณ์ที่ได้มามันก็ เทียบกันไม่ได้ครับ <laughs> พี่คิมอยู่ไหนคะพี่คิมเอ่อ หนีเที่ยวแล้วค่ะ นะฮะก็ไปกับ ไปกับแก๊งสาวๆนะครับผมก็ปล่อย ปล่อยไปบ้างนะครับเพราะว่าน้องก็ทำงานอยู่ในกรุงเทพมานานนะครับก็ นะ พี่แพรอะไรมามาส่องเหรอจ๊ะ คิดถึงพี่หมากจังจากหัวหน้าปุ่น พี่ปุ่นเหรอ พี่ปุ่นสวัสดีครับ โอ้ยเป็นไงบ้างพี่ สบายดีเปล่า ทำละครเรื่องอะไรอยู่พี่ตอนนี้ เดี๋ยวจะตามรอยคลิปสวยๆนะครับเออขอให้ตามครับขอให้ตามเลยนะฮะ อย่าลืมกินข้าวเที่ยง อย่าลืมกินข้าวเที่ยงกินแล้วจ้ะพี่แพร แล้วก็กินเค้กแล้วจ้ะครึ่งก้อนแล้วเนี่ย High Dessert อร่อยมากเลยให้มาเยอะมากเลยอะไรเต็มไปหมดเลย ครับ ก็ เฮ้ยพี่จี๊บ พี่จี๊บสวัสดีเรื่องที่เราคุยกันไว้ผมยังไม่ลืมนะพี่ลืมยัง ผมก็อยากทำโปรเจกต์ต่อไปเรื่อยๆนะ สบายดีครับเจอกันเรื่องหน้าพี่ปุ่นขอบคุณมาก พี่ปุ่นนะครับเป็นคนทำแสงสีนะครับ choreograph gaffer gaffer ให้กับ เอ่อ เอ่อเกมล่าทรชนแล้วก็เรื่องต่างๆที่ผ่านมาครับทั้งจอมขมังเวททั้ง คมแฝกนะฮะโอ้โหสุดยอด แสงของแกไม่เหมือนใคร สวัสดีครับพี่แก้ม จะได้เจอกันอีกไหมจะได้ทำงานด้วยกันอีกไหมเนี่ยพี่แก้มฮะ พี่จี๊บโอเค ได้เลยครับพร้อมพร้อมมาเลยปีใหม่มีทริปเที่ยวไหนยังไม่รู้เลยครับผม ที่แน่ๆก็ต้องไป เหนือซะหน่อยนะ ไปเอาความเย็นไปเอาความเย็น ได้ข่าวว่ากรุงเทพจะเริ่มหมดความเย็นแล้วเหรอ อย่าพึ่งสิ อยู่ด้วยกันนานๆนะ เอาละ เย็นนี้สำหรับใครเย็นนี้นะครับอยู่แถวลาดกระบังนะครับไปเจอกันได้นะครับผมก็มีอีเวนต์นะครับ เปิดเป็นการเปิดเทศกาลนะครับเขาเรียกว่าเทศกาลแห่งความสุข ท้ายปีนะครับผมส่งท้ายนะฮะ ไปเจอกันได้ก็อย่าลืมนะครับกิจกรรมนะครับวันนี้ถ้าใครนะครับถ่ายรูปสารวัตรนนท์แล้วก็แท็กมาที่ ไอ จี ของผมนะครับผมจะสุ่มเลือกนะแล้วก็ ทักไปเพื่อถามที่อยู่ และส่งเสื้อไปให้นะครับแต่ขออนุญาตนะครับขออนุญาตว่าเป็นคละไซส์นะ เพราะว่าเราก็มีจำนวนจำกัดให้มาเล่นเกมนะครับผม เพราะฉะนั้นคืนนี้ก็เตรียมตัวสองทุ่มครึ่งนะครับดูสารวัตรนนท์ ผมมันเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา ตกลงมาก็เข้าตาอีก My favorite shirt เหรอ อยากจะลางานไปรอที่ลาดกระบังเลย <laughs> มีโอกาสไปกันนะครับ คิมอยู่ไหนคะ ไป ไปเที่ยวจ้ะน้องไปเที่ยวครับ น้องเพิ่งเสร็จงานเมื่อกี้นี่เองโทรบอกว่าไปแล้วนะ ลุยค่ะอยากได้เสื้อโอเค โอเคอย่าลืมแล้วกันนะฮะเดี๋ยว มัดเลยเพ่ ไม่มีหนังยางอ่ะเนี่ย อ่าถึงไหนแล้วพูดถึงไหนแล้ว เราจำเป็นต้อง save life ไหม ที่ลาวเล่นได้ไหมคะ โอ้โห ส่งยังไงอะลาวอะ ลองดูเดี๋ยวผมลองลองถามดู ลองถาม เอ่อการขนส่งดู <laughs> นะครับเดี๋ยวถ้าถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวส่งไปให้เลยลาวผมก็อยากให้ให้คนทางนู้นเหมือนกันนะครับเพราะว่า เอ่อก็เห็นว่าเขาชื่นชอบละครดูละครของเราอยู่นะครับขอบคุณมากครับ โอเค Hello Hello Mary I fans you Oh thank you Highlight would look great with your hair หรอ Maybe one day when I get older maybe <laughs> เออชอบพี่หมากมากเลยขอบคุณครับที่กัมพูชาเล่นได้ไหมครับลองดูครับเดี๋ยวผมจะลองไปถามคนส่งดูว่าส่งไปต่างประเทศได้ไหมนะครับวันนี้ทำอะไรครับวันนี้ เดี๋ยวเตรียมตัวจะไป อีเวนต์นะครับลาดกระบังนะครับ ตอนนี้เมื่อกี้เพิ่งออกกำลังกายเสร็จกินข้าวเที่ยงไปแล้วก็เนี่ยกินขนม แล้วก็นึกขึ้นได้เฮ้ยวันนี้มีละครเล่นเกมดีกว่า นะฮะ ขอบคุณครับ Hi Mark looking great shoot out from Philippines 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 โอเค กินข้าวกับอะไรคะอืม เมื่อกี้เหรอเมื่อกี้กินข้าวกล้องนะครับแล้วก็กินไข่เจียวหัวหอมนะครับ ไม่ใส่น้ำมันนะครับแล้วก็กินปลาสลิดทอดนะครับไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ แจ่วบองฮะ <laughs> ที่เด็ด ที่เด็ด พี่หมากจะไลฟ์กับพี่แต้วพี่ตูนอีกไหมคะอยากให้ไลฟ์ด้วยกันไหมครับถ้าอยากให้ไลฟ์แล้วแล้วอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรไหนลองเรียกว่าอะไร เอ่อแท็กมาหน่อยสิ แท็กมาหน่อยสิว่าแบบเอออยากให้พูดเรื่องอะไรนะฮะเพราะว่าครั้งที่แล้วเราก็พูด พูดไปค่อนข้างเยอะนะซีนที่ชอบใช่ไหม ทำอะไรกันมาบ้างใช่ไหมฮะก็คุยเล่นๆกันอยากให้พี่อ่านคอมเมนต์อ่านแล้วครับผมมีมีมี่ นะฮะ I saw you in the mall. Which one? Which mall? พี่หมากจะไลฟ์กับพี่คิมอีกไหมคะ ช่วยอยู่แล้วครับต้องมีอยู่แล้วนะฮะ Smile. Where's Kimberly? She's going to somewhere with her friends นะครับ พี่หมากเอ่อเคยกินแจ่วบองจากสปป.ลาวไหมหู อยากชิมเหมือนกันนะ รอเนี่ยรอรอถ้าไปได้เนี่ยไปไปหมดอะ อยากไปลาวอยากไปฟิลิปปินส์นะครับ โอเคมีอะไรจะ คุยกันอีกไหมครับก่อนที่จะไปอาบน้องอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวละ นะครับ กินนมต่อดีกว่า ยำมาก ยำมาก อย่า ไฮ พี่อ่านพี่หมากไม่อ่านเม้นหนูเลยอ่านอยู่นี่ค่ะชื่ออะไรเนี่ย เรียนอยู่ค่ะพี่แจ้งเตือนเข้ามาดูเฮ้ยไปเรียนไปเรียน ไม่เบรกเหรอเที่ยงสี่สิบห้าเนี่ย ชวนอาจารย์เข้ามาพูดคุยกันไหม เรียนวิชาอะไรอยู่ครับ ตื่นเต้นจังค่ะ จะได้ไปเจอพี่หมากครั้งแรกโอ้จริงเหรอเจอกันครับเย็นนี้เหรอ อ่านหนูหน่อยค่ะแอบหนีเรียนมาดูเฮ้ย ทำไมเรียนกันเยอะจังเลยอ่ะ ไม่เบรกเหรอถามจริง อ๋อหรือว่าเรียนออนไลน์ ชื่นชอบพี่หมากนะคะขอบคุณค่ะ อุ้ยอร่อยอ่ะ อะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ย ขนมปังสดสไตล์ญี่ปุ่นทำด้วยความใส่ใจอย่างพิถีพิถันทุกขั้นตอนโชกุปังไม่เหมือนกับขนมทั่วไปเพราะได้ใส่ อ่านว่าอะไร ยูเดนยูเดน ยูเออนั่นแหละลงไปตีผสมด้วยจึงทำให้เนื้อขนมปังเหนียวนุ่มเส้นใยปุยฟูขอบบางโดยไม่ต้องใส่สารเสริม จ้ะ อ่านปุ๊บน้ำลายไหล พี่คิมไปไหนเอ๊ะ พูดแล้วนะ หยุดไม่ได้ High Research นะครับเขาส่งมาให้นะครับเออถ้าใครอยากไปลองสั่งก็ ผมลงสตอรี่ไว้นะครับ อย่าเข้ามาใกล้หรอกเกินไปที่มาอุ้ยโทษครับขอโทษครับน้องครับ แจ่วบองแม่แม้วเหรออร่อยมากต้องลองชิมอร่อยจริงคนนี้ทำอาหารอร่อยมากครับ คนที่แซ่บๆเนี่ยต้องทำอาหารอร่อยนะฮะ What time is it in there right now? Now is twelve forty-five อุ้ยนี่นะฮะ twelve and forty-five นะครับ ใช้อะไรถึงหน้าใสแบบพี่หมากคะ อยู่ใกล้ตัวมากเลย Kiehl's ครับผมกระเป๋านี้นะฮะผมพกเข้าป่าไป นี่หลอดนี้ทาทุกวัน แล้วก็ผลิตภัณฑ์อีกเยอะแยะเลยนะครับ Kiehl's ครับผม ใช้ซะของดีต้องบอกต่อ แบบไม่กลัวเลยนะฮะ คุณสามารถพูดมาฮาวคิตา มาฮาวคิตา What does it mean ฮะ รู้สึกว่าไลฟ์นานนะเนี่ยวันนี้ You skin care พี่หมากนี่ไง I told you Kiehl's you know that this brand Kiehl's พี่หมากพรุ่งนี้ไปไหนมาคะ มาอีกแล้ว พรุ่งนี้ไปไหนมาเหมือนถามว่า มันเหมือนถามว่าอะไรอ่ะ พี่ตอบไม่ได้ครับน้อง น้องคิมคิดถึงมากเลยตอนไปโมโหจู <laughs> เที่ยวป่าสนุกไหม อุ้ยสนุกมากครับ สนุกมากจริงประสบการณ์ชีวิตที่ได้มากกว่า มากกว่าอะไรทั้งสิ้น การเข้าป่านะครับ รีวิวรอยสัก <laughs> รอยสักนะครับ เจ็บปวดที่งดงามนะครับผม โอเค ไม่รู้จะพูดอะไรละถามอะไรไหม ถามอะไรไหมครับ จะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะ โอเค bye bye ทุกคนก็ใครที่เรียนอยู่แอบหนีเรียนมาดูก็กลับไปเรียนได้แล้วนะครับ เอ่อ เอ่อ ตั้งใจเรียนนะฮะ ใครที่ทำงานนะครับก็สู้ๆนะครับ วันนี้ก็วัน พฤหัสละ อีกแป๊บเดียวก็จะเป็น weekend แล้วนะฮะ แนะนำที่เดินป่ากระบี่หน่อยค่ะวูกระบี่ที่เดินป่าเยอะมากนะ แล้วก็ เขาทำ route ไว้ดีเหมือนกันนะ หลายเส้นทางเลย ลองลองไปเปิดดู จริงๆผมก็ยังไม่เคย กระบี่เหรอ เขาหงอนนาคไง เขาหงอนนาคไง ลองไปดูครับ โหดเหมือนกัน พี่หมากคิดว่ารอยสักมินิมอลเล็กๆตรงไหนสวยคะ โห แล้วแต่เลยอะ มัน แต่ทั้งทีทำทั้งทีก็ต้องเลือกที่ดีๆอะเนาะ ก็ คิดว่าตรงไหนของตัวเอง สวยเซ็กซี่นะฮะ จัดไปเลยครับ เฮ้ย แต่ก็ต้องเขาเรียกว่าอะไร ต้องอันนี้ก่อนนะ ไม่ได้สนับสนุนอะไรขนาดนั้นนะ ต้องเอาให้เหมาะสมนะครับ อายุอานามการงานนะครับผม เจอกันเย็นนี้ค่ะพี่ตั๊ด เจอกัน เห็นหน้าวันนี้ชื่นใจจังเลย ขอบคุณครับ เกมล่าทรชนครับ อ่ะ ฝากสุดท้ายนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ ใครที่อยากได้เสื้ออย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ ไปนะฮะ ดูละครคืนนี้แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็แท็กมาให้ผม เดี๋ยวผมจะสุ่มเลือกนะครับผม รอยสักพี่เหรอ พี่ รูปไม่มีเลย ตอนเล่นน้ำตกก็ไม่มี ไม่มี งวดนี้แต่งตัวมิดชิดมาก เพราะว่าหนาวมากเลยไปเที่ยวงวดนี้ ทั้งหนาวทั้งแมลงนะ ต้องมิดชิดหน่อย เอาละ โอเค ไปละ เจอกัน ใต้เงาตะวัน fitting เมื่อไหร่ จะได้ไปไหมเนี่ยเรา ก็เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้เดี๋ยวใกล้จะได้ read through บทกับทีมงานแล้วครับ ไปเที่ยวเหนือแม่ฮ่องสอนน่าไปแม่ฮ่องสอน พี่หมากอ่านหน่อยปนัดดานะครับอ่านแล้วครับพี่อาทิตย์ ยังอยู่ที่พี่อาทิตย์อยู่เหรอครับ ได้ครับพี่อาทิตย์ก็พี่อาทิตย์ครับ ตามมาจากสี่หัวใจโอ้โหขอบคุณมากครับ ขอหวยหน่อย พี่ก็ยังไม่ได้ซื้อเหมือนกันนะ มาสตูลไหม สตูลมีอะไร นี่ โอเค โอเคไปละไปละโอเคเดี๋ยวไม่ได้ไปสักทีนะครับไปอาบน้ำแล้วเตรียมตัวเจอกันเย็นนี้ที่ ลาดกระบังและ ช่องสามสิบสามนะครับเกมล่าทรชน เล่นเกม เอาเสื้อไปเจอกันครับ